ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ โอเคนะวันนี้ก็อยู่ใน map Arena:Tower Defense เช่นเคยนะฮะ วันนี้นะก็เมื่อวานนะฮะ ก็อีเวนต์ก็ได้ขึ้นสัปดาห์ใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็น week ที่ 3 นะฮะ เป็นประมาณนี้ซึ่งผมก็ผ่านทั้ง 2 โหมดแล้วนะ ก็คือ Summer กับ Hydra นะฮะ วันนี้นะจะมาสอน Solo โหมด Summer Challenge กันนะฮะ ส่วนโหมด Hydra นะฮะก็โซโล่ไม่ได้นะก็ถ้าเกิดใครไม่มีคนลงด้วย หรือถ้าเกิดอยากผ่านก็สามารถเข้ามาในดิสผมได้นะฮะมาหาคนเล่นได้หรือไม่ก็ ไปดูช่องนั้นก็ได้นะผมจะขึ้นชื่อช่องไว้แล้วกันนะผมอ่านไม่เคยถูกนะฮะโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะพูดสั้นๆนะฮะโอเคนะก็มาเริ่มสอนโซโล่กันเลยนะฮะเซตที่เราจะใช้นะก็จะมีตามข้างล่างนี้เลยนะซึ่งแต่ละตัวนะก็ตัวแรกนะก็คือตัวของ Beacon นะฮะแล้วก็ตัวต่อไปก็คือตัวของไมล่านะฮะ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือตัวของเอเลี่ยนแล้วก็ตัวของ Gunner แล้วจากนั้นก็ฟาร์มนะฮะ แล้วจากนั้นก็ตัวสุดท้ายนะ Fire Mage นะซึ่งถ้าเกิดคุณไม่มี Fire Mage หรือไม่ได้อยากใช้ Fire Mage เนี่ยคุณสามารถเอา Wizard มาแทนได้นะฮะ แต่ว่าที่ผมเอา Fire Mage มาเพราะว่าอยากลองอะไรแปลกๆนะก็ถ้าเกิด คุณไม่อยากลองอะไรแปลกๆก็สามารถใช้ Wizard ตามเดิมได้นะแล้วก็ไปวางตรงหัวโค้งแบบคลิปแคโรไลนาเป็นประมาณนี้นะฮะก็ perk ที่เราใช้ในวันนี้นะก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะก็อาจจะนะโอเคนะก็มาดูกันเลยนะฮะ อย่างแรกนะ Recoil Ready นะทำให้ไมล่าเลเวล0ยิงได้2ตัวพร้อมกันนะแล้วก็ต่อไปนะฮะ Rabbit Diet นะทำให้ Gunner สามารถกินพื้นที่วางน้อยลงได้ 10%นะฮะ และจากนั้นก็ Longer Flame นะทำให้ระยะของ Fire Mage มีมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะก็คืออันนี้นะทำให้ฟาร์มราคาวางถูกลง 50 นะฮะ ถ้าเกิดคุณเอา Wizard ไปแทน Fire Mage เนี่ยให้เอา Arcane Spell ไปด้วยเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปนะก็คือ Extra Cash นะทำให้เงินต้นเกมมากขึ้น100แล้วก็ อันนี้ถ้า Longer Overdrive ทำให้ Beacon นะฮะจะ skill อยู่ได้นานขึ้น แล้วก็ อันนี้ด้วยนะจะเพิ่มระยะของ Beacon นะแล้วก็อันนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะก็คือ Worker Discount นะก็คือทำให้ Gunner Level 5ถูกลงนะฮะ แล้วอันที่ขาดไม่ได้เลยถ้าเกิดคุณใช้ Fire Mage นะก็คือ Hot Fire นะเป็น perk ของเขานะก็จะทำให้ Fire Mage ตีแล้วสามารถเผาไฟได้เป็นประมาณนี้นะฮะแล้วอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะก็คือนี่ฮะอันนี้จะทำให้ทุกๆ15 wave ฟาร์ม drop เงินให้เรามากขึ้น 50% นะฮะ เป็นประมาณนี้นะสำหรับ perk ทั้งหมดที่เราจะใช้ในวันนี้นะฮะก็ ถ้าเกิดเดี๋ยวคุณใช้ Wizard แทน Fire Mage เนี่ยคุณก็ใช้เขาเรียกว่า perk เดิมกับที่ผมเคยพูดไปในคลิปตอน Summer Week ที่แล้วได้เลยนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะใช้ Fire Mage ไม่ได้ใช้ Wizard เนี่ยก็สามารถใช้ perk ตามที่ผมบอกได้เลย เป็นประมาณนี้นะก็คือที่ขาดไม่ได้คือ Hot Fire แล้วก็ Worker Discount แล้วก็ทำให้ฟาร์ม drop เงินมากขึ้นเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวเราจะไปโซโล่กันเลยดีกว่านะฮะให้ดูกันนะก็ โอเคนะพอเข้า map มานะฮะก็ให้มาวางเขาเรียกว่า Fire Mage ที่หัวโค้งตรงหน้าทางออกซอมบี้แบบนี้เลยนะฮะแล้วจากนั้นก็ให้รอเงิน1,200เพื่อทำการวางไมล่านะฮะยังไม่ต้องอัพ Fire Mage นะฮะ โอเคนะพอเงินพอ1,200ก็ให้มาวางไมล่าเลยนะจะวางตรงไหนของ map ก็ได้นะฮะ หลังจากวางไมล่าเมื่อกี้แล้วก็ให้เอาเงินนะฮะมาอัพ Fire Mage ให้กลายเป็นเลเวล1นะฮะ แล้วก็หลังจากที่ Fire Mage เป็นเลเวล1แล้วนะฮะแล้วก็จะเก็บเงินนะเพื่อทำการทำฟาร์มนะฮะในช่วงเริ่มเกมเราจะทำฟาร์มประมาณ2ฟาร์มเลเวล2แล้วก็อีก1ฟาร์มเป็นเลเวล1นะเป็นประมาณนี้ก็คือรวมเป็น3ฟาร์ม ประมาณนี้นะฮะโอเคนะก็ทำไปเรื่อยแล้วก็แนะนำให้ทำเขาเรียกว่าตำแหน่งเดียวกับผมเลยนะเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าท้ายเกมมันค่อนข้างจะสำคัญนิดหน่อยนะฮะ หลังจากที่เรามีฟาร์มหน้าตาประมาณนี้นะฮะก็ให้เก็บเงินเพื่อทำการอัพ Fire Mage ให้กลายเป็นเลเวล3นะฮะ นี่ฮะก็อัพมาแบบนี้เลยนะฮะโอเคนะก็หลังจากที่ Fire Mage เป็นเลเวล3แล้วนะฮะก็ให้เราทำฟาร์มเรื่อยๆนะฮะจนถึง wave 28 เลยนะก็คือการวางฟาร์มของผมนะก็คือผมจะวางฟาร์มเลเวล2ทั้งหมด8ฟาร์มก่อนแล้วก็ อัพฟาร์มทุกเลเวลไปเป็นเลเวล3แล้วก็ค่อยขึ้นเป็นเลเวล4เป็นประมาณนี้สำหรับการวางฟาร์มของผมนะก็ ตอนนี้ก็ฟาร์มเรื่อยๆจนถึง wave 28 ตามที่บอกนะฮะ พอมาถึง wave 28 นะเราก็จะได้ฟาร์มประมาณนี้เลยนะฮะก็ให้เราอัปเกรด Fire Mage ให้กลายเป็นเลเวล4นะฮะเก็บเงินนะฮะ ก็อัปเกรดมาแบบนี้เลยนะฮะแล้วหลังจากนี้ก็ให้ไปฟาร์มต่อจนถึง wave 35 ได้เลยนะก็คืออัพทุกฟาร์มให้กลายเป็นเลเวล4เอ้ยเลเวล3ให้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เรามาถึงเลเวล34แต่ฟาร์มผมมันอัพเลเวล3ครบแล้วนะผมเลยมาทำฟาร์มเพิ่มอีกฟาร์มหนึ่งนะเพราะว่าเวลาเรายังเหลืออยู่อีก wave หนึ่งนะเป็นประมาณนี้แล้วก็หลังจากนี้ก็เริ่มทำ Gunner ได้เลยนะเลเวล5นะตามที่ทุกคนคุ้นเคยกันนะก็คือ <laughs> wave 40เราต้องใช้ Gunner เลเวล5รับมืออยู่แล้วนะฮะโอเคแล้วตอนนี้ก็รอเก็บเงินนะฮะแล้วก็วาง Gunner มานะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะย้าย Gunner นะก็อันนี้ผมจะวางชั่วคราวก่อนผมกำลังกะระยะอยู่นะก็ คืออันนี้มันจะเป็นตำแหน่งของในโหมด Hydra นะแต่ว่า ผมคิดว่า Summer Heat เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปไกลขนาดนั้นนะก็เนี่ยมาอยู่แค่นี้ก็พอนะแล้วก็อัปเกรดไปเลเวล5เลยนะฮะ พอ wave 40 มานะให้เราขาย Fire Mage ทิ้งแล้วก็ขายฟาร์มจนเรามีเงินพออัพ Gunner ให้กลายเป็นเลเวล5ไปประมาณนี้นะฮะและหลังจากนี้ก็ไปฟื้นฟูฟาร์มได้นะเราจะฟาร์มให้เหมือนเดิมนะก็คือ8ฟาร์มนะฮะแล้วก็เอ็กซ่ามาอีก1ฟาร์มนะคือตามที่เขาเรียกว่าซ่อมฟาร์มให้มันเหมือนเดิมนี่แหละ โอเคนะก็ตอนนี้บอสก็ตายแล้วนะแล้วเราก็ซ่อมฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ให้เราทำฟาร์มเลเวล4เป็นฟาร์มทองนะให้ได้มากที่สุดจนถึง wave 55 เลยนะฮะ โอเคนะ wave 55 แล้วก็ทำฟาร์มได้ประมาณนั้นนะฮะก็เราจะต้องใช้ gunner ประมาณ 3 ตัวเลเวล5นะเพื่อทำการรับมือกับบอส wave 60 นะฮะแล้วก็วาง beacon มาด้วยนะฮะเราต้องทำ beacon loop นะซึ่ง beacon ผมจะวางตรงนู้นนะฮะถามว่าทำไมนะก็คือเวลาเรากด skill beacon เนี่ยมันจะทำให้ beacon นะฮะนอกจากจะ buff gunner ให้ตีเร็วแล้วนะมันจะทำให้ฟาร์มเรา drop เงินมากขึ้นด้วยนะคือกลายเป็น 2 in 1 นะคือนอกจากจะ buff gunner ของเราให้ตีเร็ว beacon เนี่ยแล้วก็ยังสามารถทำให้ ฟาร์ม drop เงินมากขึ้นได้ในเวลาเดียวกันเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็รอถึง wave 60 แล้วค่อยอัพ gunner นะฮะก็ตอนนี้ให้ไมล่ามาลดราคาไปก่อนนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็เนี่ยก็เรียบร้อยฮะขึ้น wave 60 ก็ให้อัพ gunner ได้เลยนะแล้วก็เตรียม loop beacon เมื่อบอสเข้าระยะนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ข้าม wave รัวๆเลยนะฮะอย่าหยุดข้าม wave เด็ดขาดเลยนะก็คือ loop beacon ไปเรื่อยๆแล้วก็ อัพ gunner ให้เป็น 3 ตัวให้เร็วที่สุดโดยไม่ต้องขายฟาร์มนะแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆข้าม wave ไปเรื่อยๆจนบอสตายนะฮะ บอสก็ตายไปแล้วนะตอนนี้ให้เราขาย beacon ทิ้งได้เลยนะฮะแล้วก็รอเงินนะฮะอย่าเพิ่งไปฟาร์มตอนนี้นะเราจะรอเงิน 95,000 เนี่ยเพื่อทำการอัพฟาร์มฟาร์มหนึ่งให้กลายเป็นเลเวล6นะเป็นประมาณนี้ก็คือตอนนี้เรากำลังสู้บอสอยู่เนี่ยพอ gunner ครบ3ตัวแล้วให้เรา loop beacon อย่างเดียวไม่ต้องไปฟาร์มเลยนะก็คือให้เราดองเงินเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยมาทำฟาร์มเลเวล6ตอนบอสตายนะเป็นประมาณเลเวล5ตอนบอสตายนะฮะและจากนี้ก็ทำฟาร์มไปเรื่อยจนถึง wave 70เลยนะทำฟาร์มเลเวล4ให้ได้เยอะที่สุดจนถึง wave 70พอ wave 70นะแล้วก็จะเริ่มมาทำ beacon level ตัน loop กันนะเพื่อเงินที่มหาศาลมากขึ้นนะเป็นประมาณนี้ก็คือตอนนี้ก็หลัง wave 70 ก็ให้มาทำ beacon loop นะก็ตอนนี้ก็รอเงินเพื่อทำการทำ beacon loop นะฮะ พอ beacon level ตันแล้วก็กด skill ได้เลยนะประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ก็ loop beacon ทั้งเกมแล้วก็ทำฟาร์มไปเรื่อยจนถึงประมาณ wave 77 เลยนะฮะ โอเคนะพอ wave 77 มานะผมก็จะมาทำเอเลี่ยนก่อนนะผมจะทำเอเลี่ยนเลเวลตันนะเพื่อให้เขาเรียกว่า buff damage gunner คูณ2นะแล้วก็ตอนนี้ก็เราก็จะทำ gunner level 5รัวๆเลยนะเป็นประมาณนี้แล้วก็ loop beacon ไปเรื่อยๆนะก็ตอนบอสมานะฮะก็คือให้ข้าม wave ไปเรื่อยๆแล้วก็ loop beacon เรื่อยๆแล้วก็ spam gunner level 5เรื่อยๆเป็นประมาณนี้นะแล้วก็อย่าลืมเอเลี่ยนเลเวล6เด็ดขาดเลยเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับการฆ่าบอส wave 80นะก็แค่ loop แล้วก็ spam gunner ข้าม wave อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าให้ beacon ขาดเป็นอันขาดเลยนะเราต้อง loop ตลอดเวลาเลยนะถ้าเกิดเงินเรา loop ไม่พอเนี่ยให้เราขาย gunner บางตัวทิ้งนะแล้วก็อาจจะขายฟาร์มนิดหน่อยนะเพื่อให้เงินมัน loop พอนะก็คือ beacon สำคัญมากๆนะอย่าขาดเลยนะเป็นประมาณนี้ก็บอสก็ตายไปแล้วนะฮะหลังจากนี้เราจะทำฟาร์มเพิ่มอีกนิดหน่อยนะฮะ แล้วจากนั้นเราก็จะเริ่มไป spam gunner level 5แล้วก็อัพ gunner ไปเลเวล6นี้ไปเรื่อยๆจนถึง wave 100เลยนะฮะ ซึ่งผมก็จะทำ Fire Mage level 6ด้วยถามว่าทำไมเนี่ยฮะไม่รู้ทำไมนะก็คือแบบว่า <laughs> เรียกว่าว่างมั้งนะก็คือแบบว่าเงินมันเยอะเกินไปแล้วนะก็เลยเอาเงินมาเผาเล่นกับ Fire Mage นะฮะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะก็คืออย่าไปทำ Fire Mage level 6นะมันเสียเวลานะฮะโอเคนะก็ ให้อัพ Gunner เป็นเลเวล6นะแล้วก็ spam Gunner level 5ไปเรื่อยๆนะฮะจนจบเกมไปเลยแล้วก็ loot beacon อย่าให้ขาดนะฮะ โอเคนะก็บอสก็ออกมาแล้วนะไม่มีอะไรมากนะไม่ต้องขายฟาร์มไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยนะก็แค่ loot beacon แล้วก็รอบอสตายนะฮะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็Fire Mage นะก็ถ้าเกิดคุณวางมาก็กด skill มันด้วยนะก็คือให้พวกตัว stun ของเป็นลูกน้อง stun ของมันเนี่ยมันเดินมาช้าๆนะเป็นประมาณนี้แต่ว่าไม่ต้องใช้ Fire Mage ก็ได้นะมันไร้สาระนะฮะโอเคแล้วก็แค่มาเปิดเกมเฉยๆสำหรับ Fire Mage แล้วก็ เขาเรียกว่า loot beacon จนบอสตายเลยนะฮะ โอเคนะบอสก็เดี้ยงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นประมาณนี้สำหรับการ Solo Summer Heat Challenge ในโหมด Summer Heat นะฮะในสัปดาห์ที่ 3 นะฮะในด่านถ้ำเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้นะฮะก็ง่ายๆเลยนะฮะสำหรับวิธีนี้มั้งนะฮะน่าจะง่ายมั้งโอเคเป็นประมาณนี้นะสำหรับ วันนี้นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับ week นี้ก็แค่ <laughs> เปลี่ยนที่วางเฉยๆนะแล้วก็ใช้วิธีเดิมได้เลยนะเอาจริงใช้วิสาเลยก็ได้นะจริงๆนะโอเคเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้ละกันนะฮะสำหรับการสอนในวันนี้ก็ถ้าเกิดคุณชนะคุณก็จะได้ปลดล็อกโหมด Hydra แล้วก็คุณจะได้แบชนะฮะเป็นประมาณนี้โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะโอเคก็ถ้าวันนี้ขอไปลาไปก่อนนะก็กดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะคลิปนี้เป็นงานเผานะเรียกว่าพูดเร็วมากเลยนะฮะ